สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบุ่งคล้า โดยการบริหารงานของนางสาวจรูญรัตน์ บุตรพรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอบุ่งคล้าดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ การทำขนมครกโบราณ กศน.อำเภอบุ่งคล้า ณ บ้านบุ่งคล้าทุ่งหมู่ที่ 2 อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ มีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจ และมีทักษะในการทำขนมครกโบราณ การศึกษาตามอัธยาศัย ระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 กศน.อำเภอบุ่งคล้าดำเนินการจัดกิจกรรมและจัดนิทรรศการส่งเสริมการอ่าน หนังสือล่องหน หนังสือออนไลน์ผ่านอีบุ๊ก รับสมัครนักศึกษา รับสมัครสมาชิกห้องสมุดประชาชน และให้บริการการอ่านตามอัธยาศัย กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดทุกวันอังคารของแต่ละสัปดาห์ การหมุนเวียนสื่อตามสถานที่ราชการ เช่น สถานีตำรวจภูธรอำเภอบุ่งคล้า ที่ว่าการอำเภอบุ่งคล้า ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรอำเภอบุ่งคล้า ร้านเสริมสวย และบ้านหนังสือชุมชนในพื้นที่กศน.ตำบลทั้ง 3 ตำบล งานภาคีเครือข่ายและกิจการพิเศษ วันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูญรัตน์ บุตรพรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า มอบหมายให้นางพวงเพชร พรหมอารักษ์ และนางสาวกนกอร สาสอน ครูกศน.ตำบล เข้าร่วมโครงการส่งเสริมให้เครือข่าย ซึ่งสมัครใจปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติหรือเป็นผู้สังเกตการณ์การเลือกตั้ง โดยสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดบึงกาฬ ณ โรงแรมเดอะวัน อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 12 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูญรัตน์ บุตรพรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมงานทอดกฐินสามัคคี ประจำปี 2564 ณ วัดธรรมรักขิต หมู่ที่ 3 บ้านหนองเดิ่นทุ่ง อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูญรัตน์ บุตรพรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า มอบหมายให้นายโนชา หาติ่ง และบุคลากรกศน.อำเภอบุ่งคล้า เข้าร่วมพิธีส่งมอบเครื่องจักรกลทางการเกษตร โครงการยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงตลาด โดย ดร.ทรงศักดิ์ ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 22 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูนรัตน์ บุตรพรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า เข้าร่วมรับฟังและซักซ้อมความเข้าใจในการปฏิบัติหน้าที่ในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล วันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 ณ หอประชุมไมตรีพร้อมมิตร โรงเรียนบุ่งคล้านคร จังหวัดบึงกาฬ ระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูนรัตน์ บุตรพรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า มอบหมายให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เดินรณรงค์เชิญชวนให้ประชาชนอำเภอบุ่งคล้า ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบล และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ในวันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 วันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูนรัตน์ บุตรพรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า เข้าร่วมปฏิบัติหน้าที่เป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้า ในการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้า และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลบุ่งคล้า งานอบรม ประชุม สัมมนา และงานอื่น ๆ วันที่ 1 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูนรัตน์ บุตรพรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า มอบหมายให้นายโนชา หาติ่ง และนางสาวกนกอร สาสอน เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ 2565 ณ สำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติงานให้มีความชัดเจนในการนำนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของสำนักงานกศน.นำไปสู่การปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพ วันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูนรัตน์ บุตรพรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอ และคณะกรรมการบริหารงานอำเภอ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ณ ห้องประชุมอำเภอบุ่งคล้า อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูนรัตน์ บุตรพรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า เข้าร่วมประชุมผู้บริหารข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการและลูกจ้าง สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ ประจำเดือนตุลาคม ผ่านระบบการประชุมออนไลน์ วันที่ 3 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูนรัตน์ บุตรพรหม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบุ่งคล้า ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ดำเนินการประชุมผู้บริหาร ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ และลูกจ้าง กศน.อำเภอบุ่งคล้า ประจำเดือนพฤศจิกายน ณ ห้องประชุมต้นคล้า กศน.อำเภอบุ่งคล้า จังหวัดบึงกาฬ ระหว่างวันที่ 4-5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูญรัตน์ บุตรพรหม ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบุ่งคล้า มอบหมายให้นายอโนชา หาติ่ง ตำแหน่งครูผู้ช่วย เข้าร่วมรับการอบรมหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาสายงานการสอน สังกัดสำนักงาน กศน.หลักสูตรการพัฒนาการจัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ผ่านระบบออนไลน์ Google Meet วันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูญรัตน์ บุตรพรหม ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบุ่งคล้า มอบหมายให้นางพวงเพชร พรหมอารักษ์ เจ้าหน้าที่การเงิน และนางสาวพัชจิรา หนึ่งคำมี เจ้าหน้าที่พัสดุ เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานด้านการเงินบัญชีพัสดุประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงาน กศน.จังหวัดบึงกาฬ เพื่อให้การดำเนินงานด้านการเบิกจ่ายเกี่ยวกับการเงิน การบัญชีพัสดุ เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบ ระหว่างวันที่ 15-16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูญรัตน์ บุตรพรหม ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบุ่งคล้า และนายอโนชา หาติ่ง เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน PA Performance Agreement ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมชั้น 2 สำนักงาน กศน.จังหวัดบึงกาฬ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจในการดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา วันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูญรัตน์ บุตรพรหม ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบุ่งคล้า เข้าร่วมประชุมชี้แจงจุดเน้นและแนวทางการดำเนินงานสำนักงาน กศน.ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ณ อาคารหอประชุมทีปังกรรัศมีโชติ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูญรัตน์ บุตรพรหม ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบุ่งคล้า เข้าร่วมพิธีถวายผ้าพระกฐินพระราชทานประจำปี 2564 ณ วัดเจียงอีซีมงคลวราราม อำเภอเมืองศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ 30 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นางสาวจรูญรัตน์ บุตรพรหม ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอบุ่งคล้า เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการตรวจรับพัสดุครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์ ณ สำนักงาน กศน.จังหวัดบึงกาฬ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบุ่งคล้า ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ